บาดนี้ยายก็สิมาเก็บไข่ไก่เด้พี่น้อง ตัวนึงไปใส่บ่ออกไปทางใดบ่ค่ะ มีข้าวเปลือกแล้วก็หัวอาหารแน่ ปลาปลายค่ะพี่น้องมัน ค่ะบ่มีหัวอาหารจะเลยเพิ่นก็บ่ไข่เนาะค่ะ ไข่พี่น้องไข่ ก็ส่ำนี้ก็โอเคแล้วเด้พี่น้องเนาะ สรุป พวกนางไข่ได้เจ็ดลูกค่ะพี่น้อง <laughs> เจ็ดหน่วย เบิ่ง เบิ่งกินแนวกินเพิ่นบัดนี้ก็เป็นตาเพิ่นไข่อยู่ กินข้าวเปลือกตัวนี้ก็เฒ่าแล้วมันไก่มันโดนแล้วแหมพี่น้องมัน ก็ ก็เลยสิบ่อั่นค่อย อ้วนปานใดบ่มันเฒ่าแล้วมั้งใกล้สิหมด ใกล้สิสุดแล้วล่ะเบิ่งทรง บ่ต้องซื้อพี่น้อง เฮาบ่ต้องซื้อกินส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วค่ะแต่ละมื้อไข่ทุกมื้อเด้อค่ะพี่น้องมีห้าโตนี่ก็ไข่ทุกมื้อเลย แต่ว่ามื้อนี้นางอาจจะไข่แค่ไอ้ สองโตมั้งอีกสองโตสามโตหนึ่งบ่ไข่ มีเจ็ดหน่วยหนึ่งไหม ค่ะ ประมาณนี้ค่ะตอนแรกก็สิทอดไข่นี่แหละพี่น้องเอ้ย สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่ไข่ให้กินนะคะ บอกกับไก่กับหยังไปละพี่น้องเอ้ยแล้วมือแล้วเว้นไป